สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม ฮาวีบี อีกเช่นเคยนะครับ โดย The Atlantic สำนักข่าวกีฬา ที่นำโดยนักข่าวอย่างเดวิด ออสติน ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับไบรตันแอนด์โฮฟเพื่อขอซื้อตัวมอยเซส ไคเซโดเข้ามาร่วมทีมแล้ว ด้วยราคาสถิติแห่งเกาะอังกฤษ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เราชาวลิเวอร์พูลน่าจะมีความดีใจกับข่าวนี้ มีการรายงานข่าวมาจาก The Atlantic สำนักข่าวกีฬา รายงานว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับไบรตันเพื่อซื้อตัวมอยเซส ไคเซโดเข้ามาร่วมทีมด้วยราคาสถิติแห่งเกาะอังกฤษ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ ภายหลังมหากาพย์นานหลายปี คืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ไบรตันหวังได้ข้อสรุปจัดประมูลสำหรับขายไคเซโดให้แก่ผู้ยื่นข้อเสนอมากสุด โดยกำหนดเส้นตายไว้ตอนเที่ยงคืนตามเวลาอังกฤษ สิงห์บลูเชลซี ผู้พยายามมาแล้วสามครั้ง เข้ายื่นร้อยล้านปอนด์ แต่สุดท้ายเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลที่กำลังต้องการกองกลางอย่างมาก เสนอเงินให้ไบรตันในจำนวนที่มากกว่านั้นคือ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ โดยลิเวอร์พูลยังคงต้องตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไคเซโด แต่คาดว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะสกายสปอร์ตระบุนักเตะชาวเอกวาดอร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี เปิดกว้างย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์ตามรอยอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ โดยเดแคนไลท์แพงสุดเป็นสถิติของนักเตะอังกฤษย้ายร่วมทัพอาร์เซนอล แต่ดูเหมือนว่าสถิติของเขาจะอยู่ได้นานไม่เท่าไหร่ เช่นเดียวกับแข้งราคาสูงของลิเวอร์พูลในขณะนี้อย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยนักข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ร่วมยืนยันในการรับข้อเสนอนี้ของไบรตัน แถมเพิ่มเติมด้วยว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาด ไคเซโดน่าจะเป็นลูกทีมคนใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปในวันศุกร์นี้ และขณะที่สุดสัปดาห์พวกเขาจะต้องออกไปเยือนเชลซี มีโอกาสที่เราอาจได้เห็นมอยเซส ไคเซโดย้ายซบลิเวอร์พูลก่อน อย่างไรก็ตาม ข่าวนี้เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับเราชาวหงส์แดงลิเวอร์พูล เพราะลิเวอร์พูลมีความต้องการกองกลางตัวรับอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวอย่างหนักกับโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตัน แต่เซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธลิเวอร์พูลถึง สาม รอบด้วยกัน อย่างไรก็ดีเราก็ต้องรอถึงขั้นตอนของการ official นะครับ ถ้าดีลนี้สำเร็จ ผมว่าลิเวอร์พูลอาจบินสูงแน่นอนในฤดูกาลนี้ เพราะนี่คือตำแหน่งและนักเตะ ที่เหมาะและสมควรที่เราจะคว้าตัวมาร่วมทีม มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราขาดหายไป ถ้าเติมเต็มมันได้ ผมว่าลิเวอร์พูลเราก็ยังมีโอกาส ไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก สำหรับวันนี้ผมฮาวิบี ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ You will never walk alone คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย อย่างแน่นอน มอยเซส ไคเซโด